สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นกรณีศึกษานะครับ ให้บันทึกเงินเพิ่มเงินหักของเดือนกุมภาพันธ์ดังนี้นะครับ พนักงานคนที่ 1 นางสาวสุขใจเก่งมาก เงินเพิ่มและเงินหักไม่มีนะครับ พนักงานคนที่ 2 นายดีจริงแน่นอน มีเงินเพิ่ม 10,000 บาท แล้วก็เงินหัก 500 บาทนะครับ พนักงานคนที่ 3 นางสาวงามจริงดีพร้อม มีเงินเพิ่ม 1,000 บาทนะครับ ไม่มีเงินหัก ต่อไปเราจะมาที่โปรแกรมนะครับ โดยที่ไปที่เมนูเงินเดือนนะครับ แล้วไปเครื่องหมายบวกด้านหน้า เราคลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ต่อไปเรามาที่เมนูบันทึกข้อมูลนะครับ แล้วเราไปที่บันทึกเงินเพิ่มรายได้อื่นโบนัสนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป จะมีเมนูขึ้นมาเพิ่มแก้ไขข้อมูลรายการเงินเพิ่มนะครับ เราจะใส่วันที่ 01/02/2558 นะครับ ถึงวันที่ 28/02/2558 เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดโอเคนะครับ เราจะกด F3 หรือเพิ่มนะครับ รหัสพนักงานนะครับ เงินเพิ่มคนแรกนายดีจริงแน่นอน รหัสพนักงาน 02 นะครับ รหัสประเภทเงินเพิ่มนะครับ จะเป็นเบี้ยขยันนะครับ ให้เราใส่จุดกด Enter นะครับ แล้วเราเลือกที่เบี้ยขยันนะครับ ยอดเงินนะครับ 10,000 บาท วันที่นะครับ เราจะสมมุติให้เป็นวันที่ 28 เดือน 2 ปี 58 นะครับ เมื่อเราทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด F10 บันทึกนะครับ ต่อไปพนักงานคนที่ 2 นะครับ นางสาวงามจริงดีพร้อม รหัสพนักงาน 03 นะครับ วันที่ 28/02/258 นะครับ รหัสเงินเพิ่มนะครับ จะเป็นเบี้ยขยันเหมือนเดิม ให้เราคลิกแล้วก็กดโอเคครับ ยอดเงิน 1,000 บาทนะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากด F10 บันทึกนะครับ เรากด Escape ออก กด Yes นะครับ รายชื่อพนักงานที่ได้เงินเพิ่ม 10,000 บาทไม่ขึ้นนะครับ เราจะไปแก้ไข เมื่อเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราก็กด Escape ออกนะครับ ต่อไปจะไปเป็นการบันทึกเงินหักนะครับ การขาดงาน ให้มาที่เมนูบันทึกเงินหักอื่นๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ 01/02/2558 ถึงวันที่ 28/02/2558 แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วเราก็จะคลิกเพิ่ม รหัสพนักงานที่มีเงินหักนะครับ ก็จะเป็นนายดีจริงแน่นอน รหัสพนักงาน 02 วันที่นะครับ 28/02/58 นะครับ รหัสประเภทเงินหักนะครับ จะเป็นการขาดงานนะครับ จำนวนเงินนะครับ 500 บาท เมื่อเราบันทึกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว เราก็กด F10 บันทึกนะครับ เรากด Escape ออก เราก็จะได้พนักงานที่มีการหักเงินนะครับ เงินหัก เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กด Escape ออกครับ เราก็จะทำการบันทึกรายการเงินเพิ่มเงินหักเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ